นี่ก็บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้าของสวนดอกเตอร์เกต นี่ก็สิเบิ่งดอกบัว ดอกบัวบานสวยสีชมพูจ้ะ บานเต็มสระเลย ช่วงเช้านี้ก็มาส่งน้ำหมอกน้ำมันก็มีโอกาสได้มาแวะเบิ่งสวน ดอกบัวกำลังสวย ยามมื้อเช้าก็สิบานชมพูงามเต็มสระ สวยด้วยกินได้ด้วยจ้าดอกบัว กะฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งของรถกะกำลังเตรียมรถเตรียมลาออกทำงานกันจ้ะนี่ก็เพิ่งจะแปดโมงเช้า คนขับรถเขาก็สิเติมน้ำมัน เบิ่งรถ เช็คความพร้อมกะบริเวณข้างสวนกะเขียว เขียวหยังบุเขียวหญ้า บ่มีเวลาตัด นี่แหละเช็คน้ำหมอกน้ำมันเช็คน้ำนี่รถดำกะเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว เติมน้ำมันก็สิประมาณมื้อหนึ่งก็สิเติมอยู่พันหนึ่งเนี่ยจ้ะพันบาท รถไถก็สิเติมอยู่ประมาณมื้อละห้าร้อยก็รถแมคโครก็โอ้กินหลายอยู่แฮงใหญ่แฮงกินหลาย เช็คน้ำหมอกน้ำมันแล้วก็เตรียมลุยงานกันต่อของมื้อนี้ขนดินขนหินนี่ก็สิออกอยู่คันเดียว